ท่านผู้ชมครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่ก็คือ ใต้สะพานท่าแรงพัฒนานะครับ ซึ่ง ชาวบ้านแถวนี้หมู่สามกับหมู่สี่ตำบลท่าแรงนะครับ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวในแม่น้ำเพชรบุรีที่ ตำบลท่าแรงนะครับ เรียกกันติดปากว่าท่าน้ำบ่อตะกั่วนะครับ นี่ผมยืนอยู่บนตอม่อเลยนะครับ ส่วนด้านบนก็คือสะพานท่าแรงพัฒนานะครับ ซ้ายมือไปก็จะเป็นบริเวณแม่น้ำเพชรบุรี ซึ่งในช่วงเมษายนถึงพฤษภาคมนะครับ ช่วงปิดเทอมก็จะมีชาวบ้านมาค้าขาย แล้วก็นำเตียงผ้าใบ แล้วก็เตียงที่เป็นเตียงนั่งปูด้วยเสื่อเนี่ยมาให้บริการตรงบริเวณนี้ครับ ในส่วนของห่วงยางก็ สามสิบบาท เสื้อชูชีพตัวละยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของเตียง ที่เป็นสี่สี่เหลี่ยมมีเสื่อเนี่ยตัวละห้าสิบบาท เตียงผ้าใบคล้ายๆเตียงชายหาดเนี่ยตัวละ ยี่สิบสามสิบบาทนะครับ แล้วก็เรือตรงนี้นะครับ ตรงใต้ตะหม้อนี่มีเรือให้เช่าด้วย ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรี ในบริเวณแม่น้ำเพชรต้นต้นน้ำเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเขื่อนเพชร ปล่อยจากเขื่อนเพชรลงมาก็จะเป็นบริเวณนี้ก็คือบ่อตะกั่ว ตำบลท่าแรงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นช่วงปิดเทอมสามารถพาลูกหลานมาเที่ยวเล่นน้ำคลายร้อนนะครับ น้ำก็ไม่ลึกนะครับ เด็กๆยืนได้แต่ก็ต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับ นี่คืออีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ท่าน้ำบ่อตะกั่วที่ตำบลท่าแรงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ